สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพช่องปอนบ้าน YouTube ครับ มาคลิปนี้ดึกหน่อยนะครับ 4 ตุลาคม 2563 ครับ วันที่ 9 ตุลาคมนี้นะครับเป็นวันที่กรมบัญชีกลาง บอกครับจะโอนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยความพิการ ให้กับพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ อาจโอนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยความพิการ ได้บางพื้นที่นะครับหรืออาจเลื่อนการโอนออกไปก่อนทั้งประเทศ ก็ได้เพราะอะไร มาฟังเหตุผลจากการเปิดเผยของนายชัชวาลวงศ์สวรรค์ ประธาน ชมรม พัฒนาชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แห่งประเทศไทยนะครับ นายชัชวาลวงศ์สวรรค์นะครับ ได้เปิดเผยว่า ตามที่วันที่ 9 ตุลาคมนี้กรมบัญชีกลางบอกจะโอนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการ นั้น อาจจะไม่สามารถทำได้ นะครับเพราะมี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบางแห่ง ยังไม่ผ่านงบประมาณปีงบประมาณ 2564 ก็คือยังไม่ประกาศใช้หรือประกาศใช้ งบประมาณปี 2564 ไม่ทันวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ซึ่ง ขณะนี้กรมบัญชีกลาง ก็ ยังไม่สามารถรู้ว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไหน ประกาศใช้งบประมาณทันวันที่ 1 ตุลาบ้าง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไหนประกาศใช้งบประมาณปี 64 ไม่ทันวันที่ 1 ตุลา 63 บ้าง นี่คือปัญหา ถ้ากรมบัญชีกลางโอนทุกแห่งเลย หากโอนไปยังพื้นที่ที่อปท.นั้น ยังไม่ประกาศใช้งบประมาณปี 2564 ทันวันที่ 1 ตุลา 63 กรมบัญชีกลางก็จะผิดกฎหมายนะครับ นายชัชวาล วงศ์สวรรค์กล่าวอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น จึงเป็นไปได้ที่ กรมบัญชีกลางนั้นจะโอนเฉพาะ พื้นที่ ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ประกาศใช้งบประมาณทันวันที่ 1 ตุลา 63 ส่วน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดที่ยังไม่ประกาศใช้งบประมาณทันวันที่ 1 ตุลาคม 63 กรมบัญชีกลางก็ยังไม่โอนรอไว้โอน ทีหลังนะครับ หรือไม่ก็ ต้องเลื่อน ออกไปทุกแห่งทั่วประเทศพร้อมกันเพื่อโอนพร้อมกัน เลื่อนทำไมครับก็เพราะว่าต้องรอให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น ดำเนินการต่างๆให้แล้วเสร็จเป็นไปตามระเบียบก่อนคือประกาศใช้ก่อนนะครับ อย่างไรก็ดีก็มีทางออกอยู่นะครับมีทางออกก็คือสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดที่ประกาศใช้งบประมาณปีงบประมาณ 2564 ไม่ทันวันที่ 1 ตุลาคม 63 นะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นต้อง ขอทำความตกลงเพื่อยกเว้นระเบียบกับผู้ว่าราชการจังหวัดตามระเบียบวิธีงบประมาณข้อ 7 นะครับซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นจะต้องดำเนินการโดยเร็วให้ทัน ถ้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดทำทันก็โอนได้นะครับ ซึ่ง ถ้าดูไปแล้วก็มีเสียว เกรงว่า อาจจะมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ทำไม่ทันนะครับแต่ถ้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดทำความตกลงกับผู้ว่าราชการจังหวัดทันทุกแห่งทั่วประเทศเลย นะ กรมบัญชีกลางก็สามารถโอนได้วันที่ 9 ก็ เรื่องนี้ยังต้องมีลุ้นกันต่อไปว่าสัปดาห์หน้ายังไง สัปดาห์หน้ารอฟังข่าวว่า โอนได้หมดทุก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศไหมหรือว่าจะมีเลื่อนบางแห่ง หรือว่าจะเลื่อนออกไปก่อนทั่วประเทศ ก็ ยังมีลุ้นกันต่อไปครับสัปดาห์หน้าติดตามข่าว สวัสดีครับ